ไม่ให้มันวกวน ซึ่งถ้าคนปกติเขาไม่ตกนะกับคำพูดแค่เนี้ยเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรด้วยซ้ำเขาไม่ได้เอาเก็บมาคิดด้วยซ้ำ
แล้วก็ในวิดีโอนี้ครับ มีแม้กระทั่งฉบับเมื่อกี้ครับผม นี่ close up ลงไปให้ดูเลยว่า ไอ้วัสดุตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร คนดูดูปุ๊บเนี่ยไม่ต้องจินตนาการเลยครับว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองคนดูเขาสามารถซึมซับได้เลยครับว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันเหมาะกับเราหรือไม่ แล้วก็นี่ครับอันนี้คือสินค้าที่เป็นหมวกกันน็อกครับเขาก็ close up ให้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็มีการแกะเกอะให้ดูด้วยนะครับนี่ แกะให้ดูเลย
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกหนักมากเลย วันนี้ว่าจะลงไปแกลงก็ไม่ได้ไปอีกแล้ว โอ้ย วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 ปี 64 วันนี้ฝนไม่ตก มีแดดก็เลยวิ่งลงมา ดูบ้านสักหน่อย ซึ่งก็คิดว่าช่างเขาก็คงจะไม่ได้ทำงานแหละ แต่ก็ลงมาดูสักหน่อยว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มาดูของด้วยว่า มัน มีอะไรหายไปบ้างหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วต่อให้หายไปเราก็ไม่รู้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเรานับชิ้นไม่ได้เนาะ ก็กลัวเพราะมันอยู่ริมถนน ประตูรั้วก็ไม่มี คนเฝ้าก็ไม่มี ไฟก็ไม่มี แล้วอยู่หมิ่นถนนมาก ถ้าของหายไปก็คือไม่รู้เรื่อง แต่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้แถวนี้ไม่ค่อยมีโจรมีขโมยหรอก เราก็ เชื่อเขาเนาะ แล้วก็ช่างเขาก็บอกว่า เขาก็ขับรถมาดูให้อยู่เรื่อยๆ วันหนึ่ง2 ครั้ง3 ครั้ง เขาก็ขับมาเวียนเวียนมองๆให้อยู่ เขาก็ว่าอย่างนี้เนาะ แล้ว ก็ฟังตามที่เขาว่า แต่ก็ทำใจแล้วล่ะ ถ้ามันจะหายไปบ้าง ก็ต้องหายแหละเนาะ เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ไปอยู่เฝ้า ช่างเขาก็มุงหลังคาไปได้ ครึ่งนึงละ เหลือส่วนหน้าที่ยังไม่ได้มุง เพราะว่าฝนมันตกหนัก มาหลายวันแล้ว พายุมันเข้า แล้วก็ดินมันแฉะ เขาช่างบอกว่ามันตั้งนั่งร้านไม่ได้ เขาก็เลยไม่ได้ทำต่อ ก็เลยต้องได้หยุดไป ก็ต้องรอให้ฝนหายก่อนให้ดินมันเริ่มแข็งตัวสักนิดนึง แล้วก็ถึงจะมามุงต่อได้ อันนี้ก็เป็นเหล็ก ที่เขาเชื่อมไว้ รอที่จะขึ้นโครงหลังคา เอาจริงๆแล้วจากถนนเนี่ย เดินเนี่ยประมาณ10 กว่าก้าว มันก็ถึงตัวบ้านแล้วนะ ถ้าของจะหายมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่แปลก อันนี้ก็สั่งเหล็กมาเพิ่มอีกละ ยังไม่ได้จ่ายเงินเลย เห็นช่างบอกว่า 10,000 กว่าบาท รอบแรกสั่งเหล็กไป 40,000 กว่าบาท แล้วรอบที่2สั่งมาอีก 10,000 กว่าบาท มาซ่อมบ้านช่วงเหล็กแพงของทุกอย่างขึ้นราคาก็เป็นแบบนี้เนาะ มัน ก็ต้องซ่อม <laughs> ผิดจังหวะก็ต้องซ่อม อันนี้คือในครัวกับห้องน้ำ คือดูสภาพ เน่ามาก เน่าเละเทะ ดูผนัง มีแต่รอยคราบมือที่แบบคนเช่าอยู่เขา เนี่ยมันก็ บ้านก็ร้าว ปูนกับเสานี่แยกตัวกันเลย ก็เดี๋ยวจะให้ช่างเขา ตีออกแล้วก็ก่อฉาบใหม่ ด้านนี้เป็นด้านหลังบ้าน ดินนี่ที่กองอยู่นี่ก็รอให้มันแห้ง รอให้ฝนหาย แล้วก็รอให้ดินมันแห้งหน่อยก็จะให้เอารถไถมาดัน เติมตรงนี้เข้าไป เพราะว่าตอนนั้นมันมีหลังคาเก่าอยู่ รถไถดันไม่ได้ รอรื้อหลังคา พอรื้อหลังคาเสร็จฝนตก ก็เลยยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลย ก็เลยยังไม่ได้ดัน เดี๋ยวรอให้ฝนแล้งมากๆก่อนให้ดินแห้งๆตัวอีกหน่อย แล้วค่อยเอารถไถมาดันอีกทีหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็ไปทำมาหากินของเขา อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนก็เล็กๆแคบๆ 3 คูณ 3 3 เมตรคูณ 3 เมตร ใส่ที่นอนเข้าไปก็จบละ อย่างอื่นไม่ต้องไปวางละ ได้พัดลมอีกตัวพอดีเต็ม ยืนดูบ้านได้ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แดดฟ้ายัง
มองไม่เห็นอยู่ดีใช่ไหม
แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลย แป๊บเดียวฝนเทลงมาอีกแล้ว ต้องได้รีบกลับ อันนี้เป็นข้างทางตอนจะกลับบ้าน น้ำท่วม เกือบท่วมถึงถนนน่ะ น่าจะข้างๆน่าจะที่มันจะน่าจะต่ำนั่นแหละ น้ำมันก็เลยท่วม แต่อันนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เราวิ่งมา มีสวนมะละกอด้วยอ่ะ สวนมะละกอเยอะมาก ต้นมะละกอเยอะเยอะ มีลูกด้วย ลูกก็ยังเยอะ เสียดายมากเลยอ่ะ ไม่รู้ต้นเขาจะตายหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้สวนของใครเหมือนกัน พอดีขับรถผ่านเห็นแล้วก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ ว่าช่วงนี้ พายุเข้าน้ำมาแรงมาก ดีนะไม่ท่วมมาถึงถนนยังอยู่แค่ข้างๆทาง น่าจะเป็นที่ต่ำมากอะ แล้วถัดจากนี้ไปก็จะเป็นคลองด้วยแหละ น้ำน่าจะมาจากลำคลอง ล้นคลองออกมาก็เลยมาท่วมสวนมะละกอของชาวบ้านเขาเนาะ พอออกจากบ้านมาได้หน่อยเดียวไม่มีฝนละ แค่นิดเดียวเองนะ ห่างกันแค่ไม่กี่กิโล ฝนหายละ ดู เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยเนาะกับฝนฤดูนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาคลิปที่แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเพราะอะไรถึงกลับไปซ่อมบ้านที่นู่นเนาะ เพราะว่าอยู่ก็ไม่ คือยังไม่ได้คิดจะไปลงหลักปักฐานที่จะอยู่แล้วไปซ่อมบ้านทำไมให้มันเสียเงินเสียทองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เล่าทั้งหมดเนาะ เพราะว่าคือสภาพจิตใจตอนนี้มันยังไม่พร้อม ยังไม่ค่อยกลับมาแบบสมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่จะพูดคร่าวๆนิดนึงแหละว่า คือ บ้านคือบ้านมันเป็นบ้านที่อยู่ติดถนนเนาะค่ะมันเป็นแบบทางผ่านพอดีอะใครผ่านไปผ่านมาคือเขาก็เห็นแหละว่า เมื่อก่อน บ้านเป็นยังไงแล้วณตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแล้วเขาก็เห็นอยู่ว่าเราซ่อมเราเปลี่ยนหลังคานู่นนี่นั่นอยู่ ก็ มีแต่คนคือมันก็ไม่ได้จำนวนเยอะไม่ได้จำนวนมากเนาะแต่ว่าก็คือมีคนมาพูดว่า ก็คือเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดให้ร้ายหรือพูด ไม่ดีอะไรหรอกเขาก็แค่พูดว่า ซ่อมทำไม สร้างใหม่เลยดีกว่าซ่อมแบบนี้มันแพง เสียค่าใช้จ่ายเยอะ สู้ไปสร้างใหม่หลังเล็กๆเอาอีกหลังหนึ่งดีกว่าหลังนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้หรือจะให้เขาเช่าอะไรก็ตามสภาพไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือถ้าคิดในแง่ของเขามันก็ถูกนะ มันก็ใช่แหละแต่ถ้าคิดในแง่ของเราเราก็มองว่า เราก็ไม่ได้หวังจะให้ใครเช่าบ้านแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็มองว่าถ้าไปสร้างอีกหลังแล้วไอ้หลังเก่าเนี้ยจะทำยังไง เอาไว้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าสร้างใหม่ บ้านเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะมันไม่ใช่ถูกๆหรอกสร้างไปเนี่ยยังไงก็คิดว่าแพงแหละ มันก็ต้องหลายแสนนะเนาะอย่าง safe safe ก็ต้องหลายแสน ตอนนั้นที่เราคิดว่าเราจะซ่อมเนี่ยก็คิดว่าซ่อมมันก็คงจะหมดไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะการซ่อมบ้านการสร้างบ้านงบยังไงบานปลายแน่นอน ตรงนี้เราก็รู้ดีทุกๆคนก็รู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าการสร้างบ้านเนี่ย จะซ่อมหรือจะสร้างเนี่ยยังไงงบก็บานเพราะเดี๋ยวก็ต้องมีเพิ่มตรงนั้น เปลี่ยนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังเนี้ยก็คือพยายามที่จะ เซฟงบให้ได้เยอะที่สุดแต่ทุกอย่างมันต้องทำทั้งนั้นน่ะมัน ยังไงมันก็ต้องได้ทำอ่ะหนึ่งทาสีเนี่ยยังไงก็ต้องได้ทาใหม่อยู่แล้วเพราะจากที่ทุกคนเห็นในคลิปเนาะ สภาพ รับไม่ได้ แล้วก็พื้นก็พัง พื้นนั้นยังเห็นไม่ชัดเนาะเพราะมันมีของมีฝุ่นมีอะไร ไอ้นี่อยู่แต่ว่าขอบๆเนี่ยกระเบื้องเนี่ยมันบิ่นแตกไปหมดแล้ว เคาน์เตอร์ตรงในครัวหน้าห้องน้ำนั้นก็แตกมีแตกมีบิ่นมีคือทรุดโทรมอะตรงนั้นก็จะทุบ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องใหม่ ห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่เคาน์เตอร์หน้าห้องน้ำก็ ทุบทิ้งไม่เอาแล้วก็คือไม่ให้มีเคาน์เตอร์แล้วก็จะเป็นที่โล่งๆว่างๆไป ส่วนพื้น จริงๆแล้วถ้าจะอยู่ไปก่อนมันก็อยู่ได้แต่ คือประตูมันต้องเปลี่ยนไง ประตูเก่ามันเป็นประตูเหล็กยืดมันพังละ มันสนิมกิน มันเอาไม่อยู่แล้วอะมันก็ต้องเปลี่ยนประตูใหม่ ทีนี้ในความตั้งใจก็คือกะว่าจะใส่กระจก แต่ถ้าเราจะใส่กระจก เราก็ต้องปูพื้นก่อน แล้วค่อยใส่กระจก ใส่ประตูกระจกเนาะ เพราะถ้าไปใส่กระจกก่อนแล้วคิดจะมาปูกระเบื้องทีหลัง ปูพื้นทีหลัง มันก็ต้องได้มารื้อกระจกอีกอย่างเงี้ย แล้วไซส์ขนาดมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะอาจจะสูงขึ้นหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า พื้นก็ต้องปู สีก็ต้องทา ฝ้าก็ต้องตี สรุปงบบานปลายแน่นอนเลย ซึ่งคนที่เขามาทักเราเนี่ย ก็ถูกของเขาแหละว่าทำไปเนี่ย เหมือนสร้างใหม่ สู้สร้างใหม่ซะดีกว่า เก็บหลังนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในความคิดเราคือ เอ้ย ก็ซ่อมตรงนี้ไปแล้วไม้ที่มันเหลือ ไม้ของเก่ากระเบื้องของเก่า เราจะเอามาทำเป็นโรงจอดรถ ก็จะมายกเป็นเพิงแบบไว้สำหรับกันแดดกันฝนจอดรถนั่งเล่นข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือ มันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเนาะ เอาจริงๆแล้วอะคนที่เขาทักเขาถามเขาก็คิดในแง่ของเขา อันนี้เราก็เข้าใจเขา แต่ในสิ่งที่เราทำเราก็คิดในมุมของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี่ยแค่เรื่องแค่นี้เอาจริงๆแล้วเราก็เข้าใจนะ ในสิ่งที่เขาพูดเราเข้าใจ แต่พอเราได้ยินอะไรแบบนี้มาปุ๊บมันก็ทำให้จิตใจเราตก ซึ่งถ้าคนปกติเขาไม่ตกนะกับคำพูดแค่นี้เขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรด้วยซ้ำเขาไม่ได้เอาเก็บมาคิดด้วยซ้ำแต่สำหรับเรา เรากลับเศร้ากับคำพูดนี้ เรากลับรู้สึกจิตตกกับคำพูดนี้อย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้สภาพจิตใจเข้มแข็งกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะเผื่อมีคนอยากฟังว่าเพราะอะไรทำไมถึงอยากที่จะกลับไปซ่อมบ้านหลังนั้นทั้งที่อยู่ก็ไม่ได้อยู่แล้วไปทำทำไมให้มันเสียเงินไปเปล่าๆอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันจะยาวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าคิดว่าสภาพจิตใจพร้อมแล้วคำนวณไม่ใช่คำนวณเขาเรียกประมวลคำพูดได้แบบพูดโดยที่ไม่ให้มันวกวนมาก พูดให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆก็จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าถ้าพูดไปตอนเนี้ยคิดว่าคำพูดของเราเนี่ยมันจะต้องวกวนแน่ๆทุกคนจะต้องฟังแล้วงงแล้วก็จะรู้สึกรำคาญแน่ๆเลยเพราะว่าเราตอนเนี้ยคือสภาพจิตใจมันยังไม่สามารถประมวลคำพูดแล้วก็เล่าออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะมันยังงงๆอยู่ในหัวอยู่ <laughs> คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าพร้อมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่เห็นไหมแค่นี้ก็วกวนแล้วอะ <laughs> <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ สวัสดีค่ะ